มีความตั้งใจ
อ่า
แล้วก็ทำทำคะแนนได้ดี
อ่า
เรียนเก่งครับเรียนเก่งแต่เป็นคนดื้อ
อ่าขอ
<laughs> เป็นคนดื้อ
อ่าแล้วแล้วเราก็วันนี้ก็ขอลูกศิษย์ก็ขอแทรกอาจารย์หน่อยดื้อเนี่ยหมายถึงตั้งแต่ปหนึ่งนะ ไม่ได้ดื้ออะไรหรอก สิ่งที่ดื้อนั่นนะอ่าจริงๆนะ หลวงตาไม่ได้ดื้ออย่างอื่น เนาะอ่าดื้อเรื่องเอาไม้ไปแหย่นักเรียนหญิง แล้วลามไปใส่ครูอย่างเงี้ย ครูเนาะอ่าจริงๆนะ ก็เลยโดนตีบ่อยๆเนาะอ่าแต่เป็นคนที่รักครูนะ อ่ายิ่งยิ่งตีเท่าไหร่กูก็ทำทุกวันเหมือนกัน เออเนี่ยเนี่ยนะไม่ได้เรื่องอย่างอื่นเนาะ
อ่า
หมายถึงเรียนสมัยก่อนมันไม่ได้เอาเกรด มันไม่มีเกรดเนาะ
กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ครับ
มีเปอร์เซ็นต์หลวงตาเนี่ยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ขึ้นอย่างน้อย
แปดสิบเก้าสิบ
อ่าอ่าถือว่าแต่ว่าขาดเรียนบ่อยห้าวันเนี่ยเรียนเก่งที่สุดคือสามวันไปโรงเรียน <laughs> ส่วนว่าก็จะดื้อแต่ว่าอาจารย์ก็จะรักรักอยู่เนาะแต่แต่ตีตีด้วยความรักเนาะเออประมาณนี้
ครับครับ ครับ
ไม่ได้ดื้ออย่างอื่นนี่คืออาจารย์ที่สอนหลวงตาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ปหนึ่งนะ
ถึงปสี่ปสี่
ถึงปสี่ถึงปสี่เนาะเห็นไหมอ่าอ่าอาจารย์ก็อายุแก่แล้ว เออ
เจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดเจ็ดสิบแปด
ครับ
จะแปดสิบแล้ว พวกที่สอนอ่าอยู่ร่วมๆกันเนี่ยหลวงตาก็ส่วนมากก็หล่นล่วงไปด้วยวัยชราด้วยด้วยด้วยอายุเนาะ อ่า
เดี๋ยวอาจารย์อำนาจอาจารย์
กัญญา
มณีอาจารย์กัญญา
อาจารย์มณีเนาะ
อ่าครับ
อ่าเนี่ยอาจารย์กัญญาอาจารย์กัญญานี่แหละที่ว่า เออ
ครับ
อ่า อาจารย์กัญญานี่แหละที่โดนโดนแย่ สมัยก่อนท่านเพิ่นท่านบรรจุใหม่ๆ <laughs> เออ อ่าทุกวันนี้ท่านก็ยังมาหาอยู่หาลูกศิษย์คนนี้อยู่เนาะ เออเห็นไหมอ่าหลวงตาเนี่ยเป็นคน อ่าอ่าอ่าเคารพครูบาอาจารย์เนาะเคารพครูบาอาจารย์ตอนนี้ครูบาอาจารย์พาไปทำ อ่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ครับ
ทุกปีนะหลวงตาก็จะมอบปัจจัยสนับสนุนเนาะ
ครับ
อ่าเพราะหลวงตาเป็นคนกาฬสินธุ์ อ่าเกิดที่กาฬสินธุ์ก็เลยบ้านเกิดก็คือกุฉินารายณ์เนาะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
กุชินารายณ์
อำเภอกุฉินารายณ์หลวงจัดบริจาคปี ปีละหนึ่งแสนบาท แต่ว่าถ้ามีอ่า อะไรที่จะทำก็จะไปช่วยทำนะเออนี่ก็ปีนี้ก็จะ ไปนาคูโรงพยาบาลนาคูด้วยที่กาฬสินธุ์ คือไปทำตึกสองตึกแล้วล่ะ ปีกลายนี้รู้สึกว่า ประธานฝ่าย ฝ่ายสงฆ์ก็คือแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญศิลป์ประธานฝ่ายสงฆ์คือหลวงตาที่โรงพยาบาลนาครูอำเภอนาครูจังหวัดกาฬสินธุ์ปีนี้ก็ได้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 ไปอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่า ทางตึกอ่าฉุกเฉินแล้วก็ตึกอ่า อะไร สองตึกแล้วอ่าคือประสบความสำเร็จเห็นไหม
กุฉินารายณ์นี่สร้างสร้างห้องผ่าตัด
อ่า ห้องผ่าตัดสี่ห้องอ่าโรงสิ
สี่ และและปีนี้ก็จะมี ให้ทุนนักเรียน
อ่าอ่า
พยาบาล
อ่า
และเทคนิคการแพทย์สิบทุน
อ่า อ่าอ่าทุนเท่าไหร่
ทุนละสองแสนครับ
อ่าทุนละสองแสนบาทเนาะอ่าอืมพวกพยาบาลเนี่ยพอได้ทุนไปก็หนีตามผัวไป
ก็ต้อง ทั้ง
<laughs> เนาะ หลวงตาก็ยินดีทำทำประโยชน์ ทำประโยชน์ต่อต่อต่อประเทศต่อแผ่นดินเนาะ อ่าเมื่อวานนี้ก็มี ลูกศิษย์ลูกหาในกลุ่มชลบุรี มานำสิ่งของทุกหลายเข้าไปช่องบก อ่ามานอนอยู่เนี่ยเพิ่งกลับไปเมื่อเช้าเนี่ย นะ อ่าหลวงตาก็เลยแนะนำว่าอ่าสิ่งที่ขาดทหารขาดก็คือถุงเท้าเป็นส่วนมาก ถุงเท้ากางเกงในเนาะอ่าก็ก็มาคุยกันอยู่ว่าอ่าตามตะเข็บชายแดนเนาะ ทหารเนี่ยลำบาก ลำบากมาก นะ อ่าที่อยู่ชายแดนเนี่ยเนาะ พูดถึงแม้แม้ไม่ได้รบก็ลำบาก
ครับ
นะ อ่าเพราะบ้านเราเนี่ยบ้านนอกเนี่ยยังยังยังสบายกว่าทหารนะ แต่นะ ถ้าไปลงพื้นที่จริงๆอะเนาะ
ครับ
อ่าอ่าคือแม้แต่หลุมเพาะเนี่ยมันก็จะมีน้ำ มีอะไรหน้าฝนเนี่ยโอ้ลำบากมากยุงด้วย เนาะอ่าแล้วมันมันไปก่อสร้างอะไรไม่ได้ก็นอกจากทำเต็นท์ทำกระต๊อบเล็กๆอยู่เนาะอ่าผุพังอะไรอย่างเงี้ยอ่าผู้ใดได้เข้าไปอ่าชายแดนช่องบกเอ้ยอะไรเอ้ยแถวๆชายแดนเนาะทหารอ่าของพวกเราก็ลำบากอยู่เนาะอ่ายังอ่าเดี๋ยวที่ที่จริงเนี่ยมันเป็นกำลังใจมากๆเลยนะ อ่าเป็นกำลังใจว่าพวกเราแนวหลังเขาเรียกว่าทหารคือแนวหน้า เนาะอ่าสมควรวันนี้เราเราแม่ทัพคงไม่ได้มา อ่าคงเป็นพรุ่งนี้เนาะเออพรุ่งนี้ว่างั้นอันนี้ก็เป็นทหารเหมือนกัน พลโท
ครับ
พันโท
ครับ
มาบวชที่นี่
โอ้
นะอืม
โห
บวชที่นี่หลายคนนะ อ่า
ครับ
เนี่ย
โอ้
อ่า
ตอนเที่ยง
นี่นี่เพื่อนทหารหลวงตาก็มีนะ เป็นเส อันนั้นสายเส พลตรีสมศักดิ์บำรุงศิลป์เขาเพิ่งบวช บวชเข้าพรรษาเนี่ย อ่าคือ อ่าเขาเรียกเสสมศักดิ์พลตรีเอ่อ อ่าบุญศิลป์เออไม่ใช่ พลตรีสมศักดิ์บำรุงศิลป์เนาะอันนั้นก็เส อ่าเขาเรียกมาสายสายนั้นเนาะอ่าอ่าเนี่ยก็ส่งรูปให้อยู่แล้วหลวงตาก็เป็นเพื่อนสนิทกัน อ่าพลตรีบุญศิลป์อ่าพลตรี สมศักดิ์บำรุงศิลป์เนาะอ่าเป็นเสหลวงตาก็เป็นเสเหมือนกัน
หลวงตาสิเว้าสู่ฟัง
เสเพ
อันท่านพลโทบุญศิลป์นี่มีหมู่อยู่บ้านจุมจัง
อ๋ออันนี้ไงเพื่อนมันเนี่ย
นะ
เพื่อนเป็นผู้หญิง
หนูเป็นเพื่อนเรียนหลักสูตรค่ะ
อ่า
หลักสูตรของกองทัพภาคที่สอง
อ่า
ไม่ไม่เป็นเพื่อนตั้งแต่ปหนึ่งปสองเลย
เหรอ
อยู่บ้านจุมจังลูกยายสดยายสดเอื้อยยายเวิร์น
อ๋อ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 
ชื่อว่าต้อม
อ๋ออ๋อ
ชื่อจริงๆว่าวิสูตรมาศเลี่ยม
อ๋อหลวงตาไม่ค่อยอยากรู้จักหรอก
ไป <laughs> บอกบอกสู่ฟังว่า อ่า พอดีเพิ่นเพิ่นเว้าสู่ผมฟัง
อืมตอนนี้กำลังอยากหลบด้วยซ้ำไป
ว่าโอ้ย เออ <laughs> ท่านพลโทบุญศิลป์นี่เป็นเพื่อนซี้ท่านเพิ่นว่า
อ๋อ
โอ
อ่าอืมต้อนนี้ บุญศิลป์เนี่ยเขารู้จักทั่วประเทศ
ใช่ใช่
อ่าตอนนี้
ตอนนี้เขาเป็นเซเลบ
อ่า อ่าเป็นเป็นเซเลบแล้วกลายเป็นเซเลบแล้วเลยไม่มาหา
<laughs> เออ
เขามีเอฟ
กูเลย
ซี แล้วค่ะตอนนี้
อ๋อ
อ่าอ่า กูว่าตอนนี้จะเป็นนักร้องแล้วมั้งกูว่าเขาเรียก
โอ้ยวันนั้นเขาให้ร้องเพลงอะร้องยังจะ
มนแคน
ถ้าหนูอยู่ด้วยหนูจะบอกว่า
นะ
ร้องเหมือนอะไรล่ะ
ขอบคุณครับ อ่า
โดนบังคับร้องแบบเสียงไม่ได้
อ่าวันนี้ก็ผู้บัญชาการกองกำลัง ผู้การผู้การ
ผู้บังคับการ
ผู้บังคับการ
เออ
อ่าผู้บังคับการกูก็ไม่รู้แล้วว่าบังคับการยังไง เออนะ
คือเขามาอนาคตแม่ทัพหมดแล้วพวกนี้เข้าไปไว
เออเออเออเนาะอืม แหมมึงก็จะจะมาชี้นำ
ไม่ไม่ถ้าตามตามตำแหน่งพวกเขาจะมาจากสายพวกนี้แหละเหมือนเหมือนพวกพี่กุ้งเขามาสายนี้แต่เขาอยู่อีสานเหนือไงพี่กุ้งเขาไม่อยู่อีสานใต้คือ
ก้อย อืม อ๋อ ก็ออกจากช่องบกออกจากช่องบกส่วนมากเนาะ
ภาคสองก็จะแบ่งเป็นภาค ฮะ
อยู่แถวๆนี้เนาะขึ้นไปเนาะ
แต่พี่กุ้งเขามาจากทางโน้นไงคะเขาก็เลยไม่ค่อยชินทางนี้ต้องต้องให้ให้ให้คุณผู้พันหนง
อืม นะ อ๋อ อ๋อ
เขาจะชินทางอีสานเหนือแต่นี้อีสานใต้เนี่ยมันต้องเป็นพวกพี่เติมเนี่ยค่ะรองเติมรองนับ
อ๋อ อ๋อเพราะใช่สิมันคน มันเป็นคนอุดรไม่ใช่เหรอบุญศิลป์
คนอุดร
แน่เห็นไหม อ่านะอ่าอุดรกับอุบลก็ไม่ห่างกันนะ
ก็
ประมาณนั้น ไม่ดูในแผนที่ไงนิดเดียวเอง นะ ที่จริงหลวงตาก็อยู่กับตำรวจทหาร นะอยู่ตลอด เมื่อเช้าก็นักเรียน นักเรียนโรงเรียน อยากทำน้ำให้เด็ก เด็กเนี่ยบางทีเนี่ยไม่มีน้ำกินต้องได้ซื้อน้ำกินที่นี่ครูบ้านนอกอ่ะ พออมามาสามหนแล้ว มาเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหหลวงตาก็บอกว่า เฮ้ย กูเลยว่ามึงไม่ยุบโรงเรียนทิ้งเลยล่ะ มาอยากอยากได้น้ำน้ำดื่มไปเครื่องทำน้ำดื่มสะอาดกับกองให้เด็ก
กองนะ
เออคือสูบน้ำขึ้นมาแล้วไปเครื่องกรองลงมาให้เด็กอ่ะน้ำสะอาดให้เด็กอ่ะเนาะ อ่าหลวงตาก็เลยว่า มึงจะใช้เงินเท่าไหร่ นะ ก็เลยออกเงินให้เมื่อเช้าเนี่ย อ่าทั้งที่หลวงตาก็ไม่มีนะ เออก็เลยพยายามเก็บเล็กผสมน้อยรวมกันแบงค์ยี่สิบมั่งแบงค์ร้อยมั่ง อ่านะอ่าก็ได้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 ให้ไปนับกันตั้งนาน นะเห็นไหม เออ นับกันตั้งนาน ได้ได้ได้เอาไปทำที่จริงเนี่ยถ้าถ้าสมัยก่อนเนี่ยหลวงตาเป็นคนนำบริษัททำพวกเนี้ยเข้าไปสู่นักเรียนธุรกันดารทำน้ำสะอาดให้เด็กมัน เออแต่ตอนนี้หลวงตา ไม่ไม่ค่อยได้โอ้งานมันเยอะขึ้นเพิ่มขึ้น นะ เยอะจริงๆอะเนาะ อ่าก็เลยไม่ค่อยได้นั่นที่ทำหนังสือมาเดี๋ยวนี้กองเท่าภูเขาเนี่ย อ่าคือเสนอมาเนาะเสนอมาได้เนาะเออแต่จะพิจารณาว่าอะไรสมควรทำไม่สมควรทำก็เยอะนะ ทั่วประเทศอ่ะ เออมันก็เยอะวันหนึ่งวันหนึ่งเนาะโดยเฉพาะหลวงตาก็ไม่ค่อยอ่ามีอะไรเนี่ยรายได้วันนี้ก็เพิ่งได้พันกว่าบาทเออพันบาทเนี่ยเนาะ เห็นไหม เออรู้สึกเศรษฐกิจไม่ดีเลยเนาะ อ่าตั้งแต่อีกอฟทำพิษเนี่ย <laughs> นะอ่า นะเออไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครอยากล้วงกระเป๋ากูเอาไปเปสีกา นะอ่านะ ธรรมดาหลวงตาก็เปนะ เปอะไรล่ะเปทุนการศึกษา เปโรงเรียนถิ่นทุรกันดารเนาะ เปตำรวจเปทหารเป โรงพยาบาลเห็นไหม เออเปพระเจ้าพระสงฆ์ที่เดือดร้อนเนาะหลวงตาลงไปทุกที่เนาะ แบ่งไป นะแล้วก็ครอบครัวหลวงตาก็เป็นครอบครัวใหญ่มีคนอยู่ในพันคนพันกว่าคน ตอนนี้เป็นพันแล้ววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ หลวงตาเคยตั้งคำถามเมื่อเช้าเนี่ย ตั้งคำถามตั้งโจทย์ให้ให้พวกพวกผอพวกอะไรที่มาเมื่อเช้าเนี่ย ตั้งโจทย์ยังไงรู้ไหม คนพันกว่าคนเนี่ย กินวันหนึ่งเนี่ย วันเดียวเนี่ย นะ เออ คิดว่าจะใช้ทุนเท่าไหร่ต่อวัน หนึ่งหลัก นะ เออ คนพันกว่าคนเนี่ยยกน้ำขึ้นดื่มเนี่ย คนละขวดต่อวันเนี่ย นะ อ่า อ่า คิดดูจะว่าจะลงทุนเท่าไหร่ คนพันกว่าคนเนี่ยยกกาแฟขึ้นมาแก้วหนึ่ง นะ จัดให้ต้นทุนเท่าไหร่ นะ เห็นไหม คนพันกว่าคนเนี่ยอาบน้ำเนี่ยจะใช้น้ำกี่ลิตร ฮะ อ่าเห็นไหม เพราะ และและทุกวันทุกวันเนี่ยตลอดเดือนเนี่ยลองลองลองเอาเป็นโจทย์ว่า จะใช้เงินเท่าไหร่ ต่อเดือน อ่าและหลวงตาก็เลยตั้งโจทย์ว่าใช้รถสองแถววันเช้าหนึ่งอ่ะสี่สิบคัน ไปบิณฑบาต ทุกวัน นะ ค่าน้ำมันรถเดือนเท่าไหร่ นะต่อวันต่อเดือน อ่าเนี่ยเนี่ย ทหารก็จะรู้อยู่ เนาะ ไปทุกเช้าเนี่ย คิดดูว่าจะ เพราะนั้นรวบรวมเดือนหนึ่งจะลองเอาไปคำนวณดูคร่าวๆว่าจะใช้เงิน เท่าไหร่ต่อเดือน นะ อ่าหลวงตาเลี้ยงลูกเนี่ย พันกว่าคนเนี่ยโดยหลวงตาคนเดียว อ่าวัดนี้ไม่มีเห็นไหมไม่มีตู้บริจาคไม่มีกฐินไม่มีผ้าป่า ไม่ได้รับนิมนต์ข้างนอกเพื่อจะไปสวดนู่นสวดนี้มีซองมีอะไรไม่มี เนี่ยมาบวชดูทหารเนี่ยคอยดูเห็นไหมทหารหลายคนนะมาบวชที่เนี่ย นะอย่าพาพึ่งมาบวชนะเว้ย พันโทสองคนพันตีก็โดนรถถังเหยียบหัวคนหนึ่งปัญญาอ่อน เนี่ยอยู่กับกูเนี่ยผู้พันสมบัติ <laughs> คือแกเป็นทหารบกนี่แหละแต่ไป อ่าโดนอะไรไม่รู้เส้นเส้นอะไรนะ ผ่ากะโหลกนะ อ่า ตอนนั้นมาอยู่กับกูสามปีแล้ว early มาคือมันไม่ไหวแล้วผู้พันสมบัติ ก็มาอยู่กับหลวงตานี่แหละเนาะ หลายคน ตำรวจก็เยอะทีเนี้ย นะ อ่าบวช อ่ามี อ่าพันตำรวจเอกอ่า อ่าอยู่นี่เยอะเหมือนกันและโจรก็เยอะ โจรก็มีเพิ่งออกจากคุกมาก็มีลายพ้อยมานะก็มีอยู่คือมีทุกอาชีพ นี่คือศาสนาเราเห็นไหมวัดป่าบ่อน้ำผิดโดยตัวหลวงตาเองเนี่ย อ่าเป็นคน ดูแลทั้งหมด ค่าใช้จ่ายทั้งหมด อ่า อ่าเห็นไหม วันวันหนึ่ง นะนี่สร้างกุฏิตอนนี้ไม่พอกันกำลังสร้างอีกแปดสิบหลัง เห็นไหม อ่าแปดสิบหลังนี่ตอนนี้เพิ่งได้สี่สิบ อ่าสี่สิบหกหลัง อ่าสี่สิบหกหลังเหลืออยู่สามสิบสี่หลังก็ครบแปดสิบและก็ทำกุฏิหลังละหมื่นหลังละหมื่นบาทคือไม้ไผ่ เพื่อจะมาสำรองคือมันไม่ทันกัน อีกสี่สิบหลัง อีกสี่แสนบาทเพื่อจะเอามาตั้งมาตั้งให้เขาไปอยู่กันก่อน นะเพราะมันหน้าฝนมันลำบากอ่าทั้งพระทั้งชีเนาะเห็นไหม อ่านี่คือค่าใช้จ่ายแต่ละวันแต่ละ อาทิตย์แต่ละเดือน เนาะถ้ามองเห็นแล้วใครบอกว่าคนจะร่ำลือว่าพระสิ้นคิดนี่มีตังค์ นะ อ่าอ่า มีถ้าไม่มี อดตายแน่ นะ อ่าถ้าจะตอบว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีไม่มีตังค์เลย ก็ไม่มีใครอยู่ได้แล้วล่ะมีแต่เรามีแค่ไปวันๆนะหลวงตาไม่เคยสะสมเงินทองไว้ไม่มีเงินที่สะสมว่าเป็นกองเป็นล้าน นะ ไม่มี นะ ในบัญชีหลวงตาเนี่ยไม่มี มาตรวจสอบดูได้เลยเดี๋ยวจะให้ดู ไม่มีและก็สุ่มเสี่ยงมากอยู่กับหลวงตาหลวงตาเคยพูดว่า ถ้าไม่มีก็อดด้วยกัน อ่ะ อ่ะไม่มีก็อดด้วยกันกูก็อดมึงก็อดถ้ามึงอยู่ไม่ได้มึงก็ไป ถ้ามึงพร้อมที่จะอดกับกูมานะ เพราะนักปฏิบัติเราพระเราเนี่ย ต้องต้องไม่ไม่ไม่มีเงินถ้าพระมีเงินเนี่ยมัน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 จะมีอ่าหลายๆอย่างตามมาปัญหานะปัญหา หนึ่งละสีกากอบสีกาเกณฑ์
จะมาหาหลวงตา
แต่กูไม่กลัวหรอก กูอยากให้ก๊อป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 นะนะท้าเลยกูเนี่ย นะเพราะว่าเพราะว่ากูบวชเนี่ยไม่ใช่บวชตอนตอนเด็ก หลวงตาบวชเนี่ยบวชบวชตอนแก่ แล้วบวชตอนอายุ อ่าโอ้ยประสบการณ์เพียบ อ่านะเออนะเพราะว่าผ่านการมีภรรยามาแล้ว พูดง่ายๆ อ่าอ่าเขาก็รู้ว่าเฮ้ยอย่าไปใกล้นะแม้แต่เทวดาผู้หญิงเหมือนกันนางฟ้าอย่าไปใกล้พระองค์นี้นะ เออฮะกูเคยไปมาทีหนึ่งแล้วว่า <laughs> มันไปมันไปเข้าฝันพระองค์อื่น <laughs> อย่าไปใกล้หลวงตาสิ้นคิดนะว่ากัน ท่านดุนะท่านดุท่านดุนะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ของของของ ของพวกเราเนี่ยนะ ไม่มีไม่มีนะเอ่อมีเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่หลักล้าน มีไปวันต่อวัน คนใกล้ชิดหลวงตาหลายๆคนจะรู้พระจะรู้ เออเมื่อวานนี้เก็บเงินไว้จ่ายค่ารถจก รถแมคโคร คือไปซื้อแมคโครตัว อ่าอ่าละล้านสี่ ล้านสี่แสนบาท แล้วทีเนี้ยมันมีแค่ล้านสองแสนบาท นะ ก็เลยก็เลยขาดติดข้างอ่าสองแสน ทีเนี้ยมีคนมาออกออกออกไปก่อน ก็เลยก็เลยต้องหาเงินใช้หนี้เขาเมื่อวานเนี่ย สองแสน แล้วก็ซื้อที่ดินอีกสามแสนห้าหมื่นบาทก็เป็นห้าแสนห้าเมื่อวานนะ นะ ก็มีคน แม่ชีรวมตัวออกมาเมื่อวานนะรวมตัวบริจาคมาก็ได้เงินประมาณ อ่า ประมาณสี่ห้าแสนนี่แหละ ห้าแสน ห้าแสนกว่าๆนี่แหละพอดีกูได้ค่า พอดีไปใช้หนี้เขาแล้วปุ๊บนั่งปั๊บแค่นั้นแหละ นะ อ่าเจ้าแรกคือตำรวจมาก่อน อ่าอ่าอ่าหนึ่งแสนบาท เนาะกูก็ไม่รู้จะว่ายังไงกำลังถ้ากูปฏิเสธมีตังอยู่ไงกูบอกว่านี่ตังกูจะไปจ่ายค่าที่เขานะมันบอกให้ผมก่อนได้ไหม ก็เลยให้ไปแสนหนึ่ง แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง มาทวงค่าทุเรียนอีกเจ็ดหมื่น แล้วก็มีอีก นักเรียนกลุ่มหนึ่งมาอีกแสนกว่าบาท เอาไปเอามากูติดลบไปอีก อ่าอ่า เมื่อวานเนี้ยหมดไปห้าแสนกว่าบาทที่ที่ที่บริจาคมาร่วมมา อ่า
สรุปไม่ได้ใช้หนี้
ไม่ได้ใช้หนี้เลย ทีนี้ พอดี อ่าเมื่อเช้าเนี่ยเขานิมนต์หลวงตา ขอให้ไปบิณฑบาตอยากใส่บาตรหลวงตาเขาก็เลยถวายมาแสนหนึ่ง หลวงตาก็เลยเอาไปถวายพระอาพาธ เอาไปมอบให้พระอาพาธ พอดีพระอาพาธ ก็เลยถวายคืนมาเมื่อเช้าเนี่ย นะไม่เอา อ่าอ่าหนึ่งแสนหนึ่งพันบาท กูก็เลยใช้หนี้เขาไปแสนบาทแล้วเมื่อเช้าเนี่ย ขาดอยู่แสนหนึ่ง เออเห็นไหม เออเนี่ยเห็นไหมแต่ละวันแต่ละเวลามีมาปุ๊บเนี่ยบางทีให้ไปก่อน สิ่งที่ให้ไปก่อนคือนักเรียนเนี่ยบางคนเนี่ย อ่าหลังคาอาจารย์หลังคารั่วเด็กเด็กปหนึ่งอ่ะเด็กเด็กอนุบาลอ่ะหลังคารั่ว เห็นไหมนี่คือเราเราต้องด่วนบางทีต้องเอาพระไปขึ้นหลังคาให้โยมเลยนะ จริงๆซื้อสังกะสีซื้ออุปกรณ์ไปไปขึ้นเลยไปมุงให้เลย หลายโรงเรียนนี่เราพิจารณาตัวนี้เราซื้ออุปกรณ์เข้าไป เห็นไหมเราไม่ได้ รักษาตั้งแต่ครอบครัวเรานะวัดป่าครอบครัววัดป่าพลน้ำพินนะเราแบ่งให้ไปช่วยเหลือครอบครัวข้างนอกด้วย เอามองมองนัยยะเป็นครอบครัว เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้น ความยากลำบากนะแต่เรามีน้ำใจ เนาะ เรามีน้ำใจมากๆเนาะ วันนี้เป็นวันที่นัด ทุกปีเนาะก็จะมามอบให้โรงพยาบาลพยุพราช หนึ่งแสนบาทเนาะ ทุกปีเนาะมามามอบเลยหนึ่งมานะ นี่เห็นไหมกูเพิ่งเข้ามือมา เหมือนกัน นี่เห็นไหม เออนี่นะ นะเห็นไหมทุกปีโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชอำเภอกุชินารายณ์เนาะ เนี่ยเนี่ยเอา นะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่า อ่าเนี่ย เออถ้าจะจ้องก็จ้องจ้องคนขับรถกูนะก๊อฟนะ อ่าเดี๋ยวกูให้มันห่มผ้าเหลืองกับไอ้สิงไปก็ได้ อ่า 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 นี่เห็นไหมหลวงตาก็ พูดตรงๆนี้มาเปิดเผยให้ฟังเลยเนาะอ่านะ
หลวงตาครับ
อืมไป อืมสำหรับ สำหรับหลวงตาเนี่ยหลายหลายอย่างมีหลายอย่างมาก นี่ นี่ประกาศเลย นะ
ถือโอกาส
อ่าสิบสองสิงหา นะวันแม่แห่งชาติเนาะ อ่าหลวงตา ก็ได้เข้าไปได้ได้อะไรนะ ได้โล่กูได้โล่ทุกปี เออกูว่าน่าจะมีน่าจะมีรางวัล
อ่า
เออน่าจะมีรางวัล เนาะได้แต่โล่มาไม่รู้มีใครละอยากได้โล่ไหมกูจะขายให้ เออ เออนะ
มอบโล่ให้
เอออันนี้ก็เออทุกปี
มามอบให้
ได้แต่เข็ม
เข็มมา
นี่เออเออ
เทิดพระเกียรติ
เออบอกว่าเออถ้าถ้าได้ปัจจัยสัก
ของมูลนิธิ
ล้านมาเอาเข็มคืนไปก็ได้นะ เออนะเออเพราะว่าหลวงตาตอนนี้ ช็อต ไม่ต้องการเข็มต้องการปัจจัยเนาะเออไป
ครับผม ท่านท่านครับ
อ่า นะ เอาออกเดินออกไปทางนั้นเลยอาจารย์นี่อาจารย์ประจักษ์เคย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 สอนหลวงตาตั้งแต่เด็ก
ต้องใช้เวลาเดินทางไกล
อ่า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  อ่า อ่า
ไกล
อ่าไม่ไกลหรอกไกลไม่มาหรอก นะ แล้วเพราะเพราะฉะนั้นอ่ะ วันนี้เป็นกรณีพิเศษอะไรสุดเนี่ยเฮ้ยมีคนดูกูไหมเนี่ย
ท่านดร
ฮะ เอามีคนดูอยู่กลางวันมันไม่ทำการทำงานกันยังไงวะ
อ่าแล้วรวมหกหกร้อยครับ
ฮะ
รวมสามช่องหกหกร้อยครับ
โอ้มีมีคนดูไหมครับ โอ้ยคนดูอยู่เนาะมันนึกนึกว่าวันนี้วันนี้ก็ <coughs> อ่ะ กรณีพิเศษ เนาะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้อ่าอ่ารองแม่ทัพไม่ได้มาอันนี้มาแทนอันนี้จะขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก เหรอ
ก็ขึ้นแม่ทัพไม่ได้ก่อน
ทำไม เหรอ ไม่ไม่กูพูดอย่างเงี้ยพูดอนาคต ถ้าไม่ได้ก็ทำขึ้นไปเขียนเอาเองก็ได้นะ <laughs> เออนะ <coughs> เนาะ หลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการกับโรงพยาบาลพยุพราชเนาะหลวงตาทุกปี ทุกปีไปทำห้องห้องผ่าตัดสี่ห้องก็สิบล้านบาท เออเห็นไหม เห็นไหมเขาบอกว่าหลวงตาไม่ทำโรงพยาบาลโรงพยาบาลนาคูนี่ไปทุกปีหลายโรงพยาบาล เออเห็นไหม เออหลวงตาเนี่ยเหมือนกับอ่าคล้ายๆว่าเป็นกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเลยนะเอ้ยหลายกระทรวงอยู่ที่เนี่ย ฮะ เออนี่วันแม่แห่งชาติเนี่ยทุกปีได้ได้รับรางวัล ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ วันแม่แห่งชาติทุกปีแล้วปีนี้ก็จะเข้าสิบสองสิงหาคมแล้วก็ไปรับเนาะเออแล้วก็วันที่อะไรนะ เออ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กันยาก็ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณกับในหลวงรอสิบของพวกเราเห็นไหม ผู้ทำบำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นแห่งแห่งประเทศไทยเลยนะ
ชาติ
แห่งชาติเนาะนั่นแหละกูก็พูดไปอย่างนั้นแหละมึงก็
ชาติใหญ่กว่านี้
อืม
หนูหนูก็รับแล้วนะสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติหนูก็รับแล้ว
อ๋อ
ยิ่ง
มึงนี่นะ
หนูรับแล้วของราชินีรอเก้าหนูรับแล้ว
กู อ๋อ อ๋อกูว่าจะ
แต่ของในหลวงรอเก้าหนูรับระฆังทอง
อ๋อเป็นทองคำไหม
ไม่ค่ะมันก็เป็นมันก็เป็นมันก็เป็นไอ้ตัว
อ๋อ กูว่าจะขายแบ่งกับมึง
ทองคำคือของหลวงตา
นี่นี่เห็นไหมและปีนี้ได้รับ เยอะมากรางวัลนี่อย่างโรงพยาบาลพยุพราชเนี่ยรับเข็ม รับเข็มประกาศเกียรติคุณโชติชูเกียรติ อย่าง มหาลัยต่างๆที่หลวงตาไปมอบทุนการศึกษาอยู่หลายมหาลัยบางมหาลัยก็ล้านกว่าบาทบางมหาลัยก็หกแสนเจ็ดแสนบาทเห็นไหม ทั่วทั่วไปทั่วไปนะนะนี่เขากำลังว่าอยากให้หลวงตาไปเป็นด็อกเตอร์อยู่เนี่ยกูจะได้เป็นด็อกเตอร์แล้วนะ อ่าเห็นไหม
แต่แล้วก็คำนำหน้ายาวอีกแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ก๊อฟมึงรู้นะกูได้เป็นด็อกเตอร์แล้วนะ กูมีตำแหน่งมี เออก็เอ้ยเป็นด็อกเตอร์แล้วนะพระสิ้นคิดเนี่ยนะ นะตอนแรกมันไม่มองกูเพราะกูไม่มีตำแหน่งไง อ่านะ อ่าเนี่ยเห็นไหม
มันจะเพิ่มขึ้นนะ
อ่า
ช่วยได้
เพราะว่า อ่าหลวงตาทำตั้งแต่ไม่ใช่เพิ่งมาทำตอนบวชนะตอนไม่บวชหลวงตาก็ทำ เห็นไหม ทำคุณงามความดีเนี่ยทำมาแต่เด็กจนเป็นนิสัย นะ เห็นไหมเออเรื่องทานเนี่ยเรื่องทำบุญเนี่ยไม่มีใครเกิน เห็นไหม ไม่มีใครเกิน ทำไม่มีก็ทำมีก็ทำไม่มีก็ทำ วันไหนเนี่ยไม่ได้ใส่บาตรเนี่ยอยู่บ้านเนี่ย ไม่ได้รู้สึกไม่ดี ตื่นเช้ามาเนี่ยต้องไปขับรถไปตลาดซื้อของมาปูไว้โต๊ะหน้าบ้าน วันละสามสี่วัดที่ที่พระต้องมาบิณฑบาตหน้าบ้าน ทำอยู่อย่างนั้นจนเป็นนิสัยตั้งแต่เป็นโยม เห็นไหม เออพูดถึงนะ และก็จะทำแบบนี้ไปจน หมดตายนั่นแหละคือหมายถึงลมหายใจสุดท้ายเนาะ อ่านะอ่าก็คงอยู่อย่างนี้ไปตลอดชีวิตนี้และพอมอบกายถวายชีวิตแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปแล้วนะ อ่านะแต่สิ่งที่ มีชีวิตเหลืออยู่ถ้าทำอะไรได้ก็จะทำ เนาะวันนี้ก็เอาละมั้งกูว่าพวกถ่ายทอดสดเนาะมัน <laughs> มาเอากล้องมาส่องกูอยู่ตลอดเอาให้แค่นี้แหละแหมตั้งแต่ตีสี่นั่นแหละกูละ อ่ะ เฮ้ย